ครับสำหรับเพจ ของ สำหรับใครได้รับนะครับ message จากเพจนะครับที่เรามีนะครับไม่เป็นแบบนี้ครับ เขาบอกว่าคุณสามารถที่จะรับ star รับดาวในการสร้างโพสต์ รายได้จากแฟนเพจนะครับก็ให้เข้าไปที่ คลิกเข้าไปดูครับข้างในเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์สร้างรายได้จากดาวนะครับจาก star แล้วก็ให้เราตรวจสอบนะครับการสร้างรายได้นั้นก็คือเราจะต้องมี ผู้ติดตามนะครับ อย่างน้อย 1,000 คนนะครับแล้วก็ ใน 90 วันนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้เราเข้าให้เราเช็คว่า เรามีสิทธิ์ไหมครับก็กดตามไปเลยครับก็นี่ยังก็จะบอกอย่างนี้ครับ ว่าเรามีผู้ติดตามถ้าเรามีผู้ติดตาม 1,000 คนเนี่ยเราก็สามารถสร้างรายได้นะครับก็ เราก็ติดข้างล่างบอกว่าถ้าเรามีพร้อมเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับคือมีครบ นะครับตอนนี้สถานะผมยังไม่ครบเพราะผมมีแค่32 คนนะครับถ้ามี 1,000 คนปุ๊บเนี่ยเราข้างล่างก็บอกว่าจะให้เขาเตือนเราไหมนะครับเมื่อครบ12 คนก็กดนะครับให้เขาเตือนเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเพจเนี้ยนะครับคิวแคนของผมเนี่ยนะครับถ้ามีคนเข้ามา ถึง 60 คนถึง 1,000 คนนะครับผมก็จะสามารถสร้างรายได้จากเรียวได้นะครับฉะนั้นต่อไปก็คือเทคนิคในการที่จะทำอย่างไรถึงจะมีคนติดตาม 1,000 คนนะครับผมมีวิธีง่ายๆนะครับก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้โพสต์ในลักษณะของเรียวนะครับที่ยังไม่มีรายได้ก็โพสต์ไปแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคนติดตามเข้ามาเองนะครับประมาณนั้นนะครับเราก็ต้องโพสต์ประจำวันละประมาณ 1-5 โพสต์นะครับทุกวันนะครับ
มักมีเสมหะหรือเลือดออก
แล้วก็ตั้ง มี เขาเรียกระยะเวลาในการโพสต์ช่วงเช้าช่วงบ่ายอะไรนะครับในนี้นะครับแล้วก็โพสต์เนี่ยอย่าโพสต์ให้อยู่ใน
กับเสมหะ
กฎเกณฑ์ระเบียบของ Facebook Reels นะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เราถูกปิดกั้นในการสร้างรายได้นะครับเพื่อที่จะสร้างผู้ติดตามให้ได้ครบ 1,000 คนหรือถึงจะมีเกณฑ์และถึงจะได้เปิดการสร้างรายได้จากดาวได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำวิธีการนะครับการตั้งรายได้ต่อไปก็เป็นการ เริ่มต้นโพสต์ Reel ได้เลยครับเราสามารถโพสต์ Reel ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องคอยนะครับ สร้างรายได้แต่เราสร้างโพสต์ Reel เนี่ยเพื่อที่จะเดี๋ยวคนมันจะเห็นง่ายนะครับถึงเราจะไม่มีรายได้ไม่เป็นไรโพสต์เพื่อที่จะเอาปฏิสัมพันธ์นะครับเอาคนติดตามนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะโพสต์เนี่ยให้ตั้งค่านะครับการแสดงตัวตนให้เรียบร้อยนะครับว่าเพจเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับใส่ข้อมูลที่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ก็อย่างอื่นก็ทำตามขั้นตอนของการสมัครเพจนะครับการสร้างเพจนะครับอันนี้ก็เอามาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับท่านที่ต้องการโพสต์แบบมีรายได้แบบเรียวสร้างรายได้แบบยั่งยืนยาวๆนะครับกับการใช้โซเชียลมีเดียที่ชื่อว่า Facebook ครับขอบคุณครับ